ช่วง น้ำห้อยวัฒนธรรมเรื่องกิมิซาดตัวหนอนแปดสิบชนิดที่อาศัยกินอยู่ตามส่วนของร่างกายมนุษย์ไปกับผู้ขาโสซองสอดมวลมวลครับ
ผู้ขาสิเว้าถึง กิมิซาดหรือว่าโตหนอนที่อาศัยลีกินอยู่บอนต่างๆในร่างกายของคนเฮาครับ กิมิซาดโตหนอนที่อาศัยลีกินอยู่ในน้ำบีอยู่ในเสลดมีอยู่สามจำพวกชื่อว่านิลกะจำพวกหนึ่งอุปวะจำพวกหนึ่งชื่อว่าลามุขะจำพวกหนึ่ง กิมิซาดตัวหนอนที่อาศัยลีกินอยู่ในกระบอกตามีอยู่สามจำพวก ชื่อว่ามานะจำพวกหนึ่งตะกาจำพวกหนึ่งชื่อนวะจำพวกหนึ่ง กิมิซาดตัวหนอนที่อาศัยลีกินอยู่ในน้ำหนองมีอยู่สามจำพวก ชื่อว่ามัชชุจำพวกหนึ่งมุขะจำพวกหนึ่ง มิคละจำพวกหนึ่ง กิมิซาดตัวหนอนที่อาศัยลีกินอยู่ในตับมีอยู่สามจำพวก ชื่อว่าวรณะจำพวกหนึ่งตนะจำพวกหนึ่งสวระจำพวกหนึ่ง กิมิซาดตัวหนอนที่อาศัยลีกินอยู่ในพุงมีอยู่หกจำพวก ชื่อว่าอวิชชาจำพวกหนึ่ง อธิวิชาจำพวกหนึ่ง วัฏท่าจำพวกหนึ่งสิท่าจำพวกหนึ่ง ทัสหะจำพวกหนึ่ง มุนขะจำพวกหนึ่งกิมิซาตัวหนอนที่อาศัยลีกินอยู่ในน้ำมันเหลวมีอยู่สองจำพวก ชื่อพิมันชาจำพวกหนึ่งเล่มขะจำพวกหนึ่ง กิมิซาตัวหนอนที่อาศัยลีกินอยู่ในทวารเบื้องต่ำมีอยู่สามจำพวก ชื่อกิตท่าจำพวกหนึ่ง ชื่อพยะจำพวกหนึ่งชื่อปาลตะจำพวกหนึ่ง กิมิซาตัวหนอนที่อาศัยกินอยู่ในกลางลำโตมีอยู่สี่จำพวก ชื่อว่าโลหะมุขะจำพวกหนึ่ง ชื่อว่ามหาโลมุขะจำพวกหนึ่ง ชื่อมุนาจำพวกหนึ่ง ชื่อมหามุนาจำพวกหนึ่ง กิมิซาตัวหนอนที่อาศัยลีกินอยู่ในปอดมีอยู่หกจำพวก ชื่อเสตะจำพวกหนึ่งโลหิตะจำพวกหนึ่งจาวการจำพวกหนึ่งสีวาจาจำพวกหนึ่งอัคคะจำพวกหนึ่งมหาอัคคะจำพวกหนึ่ง ตัวหนอนที่อาศัยลีกินอยู่ในลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อย มีอยู่หกจำพวกชื่อว่าวละสิมมหาจำพวกหนึ่ง ชื่อว่ามหาวรณตาจำพวกหนึ่ง ชื่อสิปปตาจำพวกหนึ่ง ชื่อมหาสิปปตาจำพวกหนึ่ง ชื่อสันตะอันตาจำพวกหนึ่ง ร่วมเป็นหกจำพวกน้ำกัน